เจริญสุข เจริญสุขสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง อย่างที่คำกลอนคติธรรมเขาว่าเขากล่าวไว้ว่าวันไหนๆก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้ ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้นะก็คือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ถือว่าดีเพราะว่าโชคดีแล้วนะที่เราเกิด ได้ นอนหลับและตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจ ได้มีชีวิตได้อยู่ต่อเดินต่อเพื่อ ความดีงามความเจริญของชีวิต นั้นในส่วนในส่วนนี้กิจวัตรยามเช้าคือธรรมะสวดมนต์ยามเช้าตีสี่ ของคณะสงฆ์วัดเสลานาก๊อกนะก็ เสร็จในยามเช้าแล้วก็ต่อมาด้วย บิณฑบาตและฉันภัตตาหารเช้าและพัฒนาวัด ท่องตำรับตำราต่างๆในช่วง แล้วก็ทำกิจกรรมของวัด ในการดูแลพัฒนาวัดพัฒนาพระศาสนาให้เกิดความเจริญ ให้เกิดความก้าวหน้านะในส่วนนี้ ในกรณีในส่วนนี้ที่ต้องพูดถึงก็คือความสงสาร ช่วงนี้ก็สงสารชาวนา เพราะว่าอะไรจึงว่าสงสาร สงสารเพราะว่าในช่วงที่ ดำนา ข้าวนะเจริญเติบโต เจริญเติบโตแล้วว่า ไม่มีน้ำฝนตกลงมาเพื่อที่จะได้ ใส่ปุ๋ยบำรุงพืช ให้ข้าวนั้นเจริญงอกงามออกเมล็ดออกรวงที่สวยงามแต่ว่าฝนไม่ตกสักที ฝนไม่ตกสักที แต่พอถึงหน้าเกี่ยวนะถึงหน้าเกี่ยว ตอนนี้น้ำท่วมนะตอนนี้น้ำท่วมทุ่งนา น้ำที่เขากักไว้ ด้านบนนะก็ปล่อยลงมา ประกอบก็ อยู่ดีไม่ดีฝนก็ตกลงมาอยู่ดีไม่ดีฝนก็ตกลงมาเช่นวันนี้ก็ฝนตกลงมาสองสามครั้งและก็แรงด้วยนะวันนี้ อันนี้ก็สงสารชาวนาเพราะว่าหนึ่ง หน้าข้าวที่ว่าออกรวงสุกดีแล้ว เมื่อน้ำมาก็ทำให้ข้าวล้มและก็ข้าวจมลงในน้ำ และก็ข้าวที่เกี่ยวมาแล้วนะ เกี่ยวด้วยรถเกี่ยวมาแล้วตั้งใจที่จะ ตากข้าวให้แห้งนะตากข้าวให้แห้ง เพื่อที่จะได้ข้าวเข้ายุ้งเข้าฉางและขายใช้หนี้ แต่ก็ต้องมาเจอฝนต้อง วิ่งเก็บข้าวที่ตาก วิ่งแล้ววิ่งเล่านะทุกท่านในส่วนนี้นะทุกท่าน อันนี้ก็คือความลำบากของชาวนา ความลำบากของชาวนานะก็ ฝนนะก็ถึงหน้าที่จะทำให้ ข้าวได้เจริญเติบโตใส่ปุ๋ยอย่างดีฝนก็ไม่ตก ตกมาแต่ว่าตกมาพอที่จะกระปริกระปรอยไม่เต็มที่ แต่ว่าพอถึงหน้า ข้าวออกรวงหน้าเกี่ยว น้ำก็เหนือก็ลงมาทำให้ข้าวที่สุกต้องถูกน้ำท่วม แล้วก็ข้าวล้มก็ทำให้เมล็ดข้าวต้องแช่ในน้ำ ข้าวก็เสียและข้าวที่เกี่ยวมาได้นะจากรถดูดจากรถเกี่ยวข้าวดูดข้าวมา ตากไว้ เพื่อที่จะ ตากแดดนะ ตากแดดก็ต้อง ฝนก็ต้องตกลงมาฝนตกลงมาทำให้ ชาวนาต้องวิ่งเก็บข้าวที่ตากแล้วบางที่บางที่บางแห่ง ฝนตกแรงนะข้าวที่ตากไว้ก็ท่วมนะน้ำเยอะ นะก็ท่วมนะก็เห็น ในภาพในคลิปใน YouTube ใน Facebook นะบางที่บางแห่งก็ถ่ายลงมาก็ อดสงสาร ญาติโยมชาวนาไม่ได้นะชาวนาไม่ได้นี่คือความลำบากของชาวนาแต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้ว เราต้องสู้นะเราต้องสู้ สู้อดทนนะเป็นกำลังใจให้ สู้อดทนกับการทำนาเพราะว่าการทำนาถึงจะไม่รวยแต่ว่าการทำนานั่นคือได้ข้าว มาหล่อเลี้ยงชีวิตมาหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วก็เลี้ยงประชากรทั้งโลกข้าวนั่นคืออาหารหลัก ที่ผู้คนต้องกินต้องบริโภค ต้องบริโภคก็ชาวนาถึงจะทำนาไม่รวย และก็การทำนานั้นอาจจะลงทุน การทำนานั้นลงทุนเยอะ แต่ก็จำเป็นต้องทำแล้วก็เป็นมรดก เป็นมรดกของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ทิ้งไว้ให้ เป็นการทำนานะเพื่อที่จะ ได้ทำนา เลี้ยงชีวิตและก็เลี้ยงประชากรโลกอย่างมากมายเราต้องสู้ ต้องสู้กับ หนึ่งต่อสู้กับดินฟ้าอากาศสองต่อสู้กับ ข้าว ที่ราคาไม่แพงแล้วก็สามก็ต้องสู้กับ ปุ๋ยกับยาที่ราคาสูงขึ้น ที่ราคาสูงขึ้นและก็สู้กับน้ำมันแพงเพราะว่าในการทำนาไถต้องไถนาต้องเกี่ยวข้าวก็ต้องใช้น้ำมันนะต้องใช้น้ำมัน อันนี้ก็ต้อง สู้ต่อไปนะสู้ต่อไป เพื่อที่จะได้มีข้าว เลี้ยงประชากรโลกนะปัญหาอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นขอให้ท่านทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสติมีพลังกำลังกาย ที่ดีนะที่ดีเพื่อที่จะ ต่อสู้และฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค ผ่านไปให้ได้ผ่านไปได้นะ ในช่วงที่เก็บเกี่ยวนะก็ให้ได้ผลผลิตเก็บเกี่ยวอย่างเต็มเม็ดเต็มที่นะเต็มเม็ดเต็มที่แล้วก็พ้นจากการถูกฝนตกพ้นจากการถูกน้ำท่วม นะก็ขอให้ พ้นจากทุกข์พ้นจากโศกพ้นจากโรคพ้นจากภัย พ้นจากอันตรายทั้งปวงเข้าสู่ความโชคดีได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มที่เต็มหน่วยเต็มทางเต็มยุ้งเต็มช้าง เต็มใจนะเต็มความสุขของเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นในคลิปนี้นะก็ก่อนที่จะทำวัด สัญญาระฆังก็ดังนะก็ต่อไปก็จะได้ทำวัดสวดมนต์ ดังนั้นนั่นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิป ใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกนะสร้าง ยอดผู้ติดตามให้ได้ถึงพันนะให้ถึงพัน ถึงหมื่นก็ว่ากันไปนะก็ เพื่อนำเสนอ สาระดีๆประเพณีและวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาเหตุการณ์ บ้านเมืองแถบถิ่นบ้านเรานะในความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะก็ก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็จะเป็นการขอบคุณและก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่าน